สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2569 เรามาถึงชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนมกราคม เดือนแรกของปีจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรืออยากเตือนอะไรชาวราศีมังกรบ้าง มาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมาว่าชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงเดือนมกราคมปีพุทธศักราช 2569 นี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรืออยากเตือนอะไรชาวราศีมังกรบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการพยากรณ์จะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่องนะคะ มาดูไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรกได้ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ วงล้อนำโชคของ ชาวราศีมังกร เขาบอกว่าในช่วงของช่วงเดือนมกราคมเนี้ย ถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยคุณใครที่คิดจะมีโครงการอะไรใหม่ๆ ก็ต้องบอกว่าใจเย็นๆ เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่จะดีกว่านะคะ คุณเป็นคนที่คิดการใหญ่ในช่วงต้นปี พูดได้เลยว่าเริ่มปีใหม่แล้วอยากทำอะไรที่มันแบบต้องอลังการต้องใหญ่ เพราะฉะนั้นเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่จะประสบความสำเร็จมากกว่าที่คุณจะลงมือตูมเดียวใหญ่โตไปเลยนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าสำหรับใครที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่กำลังจะเติบโตขยับขยายสาขา ส่วนใครที่กำลังจะลงมือทำใหม่ๆ ให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่จะดีกว่า ส่วนเรื่องอารมณ์ให้ระมัดระวังอารมณ์เหวี่ยงวีนง่าย ในช่วงเดือนมกราคมนี้อาจที่จะเป็นคนที่อะไรนิดอะไรหน่อยมาสะกิดใจแล้วทำให้เรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ระวังการที่คิดมากคิดเยอะ คิดไปเองมโนไปเอง มันจะส่งผล เสียให้กับตัวคุณมากกว่านะคะ มาดูว่า Wheel of Fortune จะบอกถึงอะไรมาดูไพ่ใบต่อมานะคะ ไพ่ใบต่อมาได้10เหรียญ10เหรียญเขาบอกถึงเรื่องครอบครัวนะคะ ต้องพูดว่า Wheel of Fortune อยู่ติดกับคำว่า10เหรียญในที่นี้เขาบอกว่า ครอบครัวหรือว่า ความสัมพันธ์ในครอบครัว อย่าคิดเยอะ อย่ามโนไปเอง อย่าคิดมากไปเอง จริงๆความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณเนี่ยจัดว่าดีอยู่ ใครที่คิดอยากจะมีครอบครัว ใครที่โสดอยู่อยากมีครอบครัวก็มีโอกาสที่จะมีครอบครัวได้ แต่อย่าคิดมากคิดเยอะ ใครที่มีคนพูดคนคุยอยู่แล้วอยากที่จะ พร้อมแต่งงานแล้วอยากจะแต่งงาน อยากจะลงเอยกันสักที มีโอกาสที่จะได้ลงเอย แต่ข้อเสียที่มันจะเกิดขึ้น เราอาจที่จะหยุมหยิมคิดเยอะคิดมากไปเองหรือเปล่า มันจะทำให้เสียการได้ หรือบางครั้งบางที ต้องพยายามอย่าหยุมหยิมมากไปจนทำให้เรื่องเล็กมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ ส่วนเรื่องความเป็นอยู่นะคะ ฐานะทางการเงินหรือเศรษฐกิจภายใน ของคุณหรือภายในครอบครัวคุณ เขาจัดว่าดีนะ ในช่วงเดือนมกราคม เพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกรในช่วงมกราคมดีขึ้น แต่มีเกณฑ์ใช้เงินเยอะนะคะ มีเกณฑ์ใช้เงินเยอะในที่นี้เขาบอกจะหมดไปกับคนในครอบครัว อย่างเช่นหมดกับลูกหมดกับหลาน แล้วก็เป็นอะไรที่ ถ้าทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ระวังงบบานปลาย อย่างเช่นว่า เราคิดที่จะมันช่วงเริ่มต้นปีนะ บางคนอาจจะมีลูกมีหลานที่จะต้องเข้าเรียน อยากจะเรียนโรงเรียนนั้น อยากจะเรียนโรงเรียนนี้ ตั้งเป้าไว้เท่านั้นเท่านี้ แต่ถึงเวลาแล้วต้องเตรียมใจเตรียมเงินเผื่อไว้ด้วย มันอาจจะมีอะไรที่มากกว่านั้นนะคะ ส่วนใครที่คิดจะลงทุนก็ต้องเตรียมตัวเผื่อไว้บ้าง เพราะว่าคุณเป็นคนที่เล็กๆและทำไม่ค่อยเป็น ถึงแม้จะพูดว่าให้เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ แต่คุณเป็นคนที่ทำอะไร มันจะต้องยิ่งใหญ่อลังการ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องงบบานปลายเกิดขึ้น แต่ถ้าจะทำอะไรเกี่ยวกับ อาคารที่อยู่อาศัย หรือพวกเกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บางคนอาจจะมีการต่อเติม บางคนอาจจะ รีโนเวทบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ย ระวังเรื่องงบบานปลายเกิดขึ้นด้วยนะ ใบต่อมา สองดาบ สองดาบก็บอกว่าในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ย ชาวราศีมังกรเองมีความลังเลนะ ลังเลกับสิ่งที่ตัวเองจะทำ ขาดความมั่นใจ หรือบางทีเนี่ยอาจจะฟังคนนู้นพูดที คนนี้พูดที จนทำให้คุณขาดความมั่นใจในตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปรับฟังคำพูดคำจาของคนอื่นมากจนเกินไป ต้องพิสูจน์ด้วยตาตัวเราเองก่อน แล้วเราค่อยเชื่อ สิ่งที่คนอื่นพูดนะเชื่อได้ไหม ฟังหูไว้หูจะดีกว่านะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมสำหรับชาวราศีมังกรในบางคน อาจจะมีเกณฑ์ที่จะคิดทำอะไรเกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์ ถามว่าทำแล้วดีไหมทำแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จทำแล้วมีโอกาสที่จะทำให้มีชื่อเสียงมากขึ้นมีคนรู้จักคุณได้เยอะขึ้นด้วยนะเพราะฉะนั้นอยากจะทำหรือคิดจะลงมือทำเดือนมกราคมเป็นช่วงจังหวะที่เฮงของคุณนะคะคิดทำบางคนดูจะเอาเลิกเดือนไหนดีอยากจะทำเดือนไหนดีนะที่มันจะดีคุณเริ่มเดือนมกราคมไปเลยเป็นการเริ่มตั้งแต่ต้นปีเลยมันจะเริ่มเฮงเลยทันทีนะคะใบต่อมาได้ไพ่Hierophant <coughs> ไพ่สังฆราชบอกถึงการที่ว่าจะทำอะไรก็ตามต้องมีกฎเกณฑ์มีกฎมีระเบียบในชีวิตนะคะวางแผนการดำเนินชีวิตของคุณในช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นการเริ่มต้นปีวางแผนชีวิตในการทำงานมีกฎเกณฑ์มีกฎระเบียบกับตัวเองนะคะทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ยุติธรรมตรงไปตรงมาบอกได้เลยจะประสบความสำเร็จอย่างเช่นถ้าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับด้านโลกออนไลน์บางคนคุณต้องทำตรงต่อเวลาทำเวลานี้คุณก็จะต้องเวลานี้ทุกวัน แล้วมันจะมีลูกค้าค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากๆเรื่อยๆแต่ถ้าคุณทำมั่งไม่ทำมั่งเดี๋ยว วันนี้ฉันสะดวกเวลานี้ฉันทำเวลานี้อีกวันนึงฉันสะดวกกลางคืนอีกวันสะดวกกลางวัน อีกวันสะดวกตอนบ่ายอย่างเงี้ยคนที่เข้ามาดูเขาไม่รู้ว่าคุณไลฟ์ตอนไหนนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดทำอะไรให้มันเสมอต้นเสมอปลายมีกฎเกณฑ์กับชีวิตของตัวคุณเองจะดีที่สุดถ้าถามถึงเรื่องการเงินเขาบอกว่ามีอะไรที่ได้มาแบบฟุกฟุกฟุกอยู่เรื่อยในช่วงเดือนมกราคมเนี้ยมีเรื่อง รายได้แบบฟลุกฟลุกเข้ามาอยู่ สม่ำเสมอนะคะสำหรับบางคนนะไม่ได้หมายถึงทุกคนบางคนอาจจะไม่ได้มีเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อาจที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณแต่เป็นผู้ใหญ่ที่เขาค่อนข้างจะมีกฎเกณฑ์นะมีกฎระเบียบนะเขาจะสนับสนุนตามผลงานของคุณถ้าเป็นเรื่องการทำงานแล้วเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่เจ้านายหัวหน้างานคุณเนี่ยเขาดูตามผลงานไม่ได้ผลักดันคุณหรือสนับสนุนคุณแบบก้าวกระโดด ดังนั้นทำอะไรก็ตามถ้าคุณมีความกระตือรือร้นทำอะไรเสมอต้นเสมอปลายมีผู้ใหญ่สนับสนุนแน่นอนส่วนเรื่องความรักเขาบอกว่าอย่าไปชอบเด็กนะชอบคนอายุเยอะกว่านะเขาจะดูแลคุณอย่างดีแล้วเขาก็จะเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์ต่อคุณแต่ถ้าชอบเด็กกว่าก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่าดวงของคุณสมพงษ์กันหรือเปล่าแต่ในที่เนี้ยชาวราศีมังกรคนโสดชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าจะดีกว่านะคะ ใบต่อมาเขาบอกว่าได้ไพ่สี่เหรียญสี่เหรียญบอกถึงการที่ในช่วงเดือนมกราคมเนี้ยชาวราศีมังกรทำอะไรก็ตามจะมองที่ผลประโยชน์ก่อนคุณจะมองผลประโยชน์โดยที่ไม่สนใจไม่แคร์สังคมไม่สนใจว่าจะหน้าอินหน้าพรหมคุณจะเป็นเพื่อนหรือคุณจะเป็นใครก็ตามผลประโยชน์ต้องมาก่อนต้องดูการต้องมีการตกลงกันว่าผลประโยชน์ค่าตอบแทนมันสมน้ำสมเนื้อคุณถึงจะโอเค แต่ในช่วงเดือนมกราคมนี้คุณเป็นคนที่รักครอบครัวนะ ดังนั้นคุณจะ spoil ตัวเอง คุณจะ spoil ลูก spoil หลาน spoil คนในครอบครัวแต่ไม่ spoil คนรอบๆตัว อย่างเช่น ถ้าคุณมีคู่ครอง คุณจะ spoil แค่คู่ครองของคุณเท่านั้น ลูกหลานของคุณเท่านั้น พ่อแม่ของคุณเท่านั้น แต่พ่อแม่แฟนอย่ามายุ่ง พี่น้องแฟนฉันไม่สน ประมาณนี้นะคะ <coughs> ในช่วงเดือนมกราคมต้องบอกอีกอย่างหนึ่ง คุณอย่าไปเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าไปด้อยค่า เรื่องรายได้มากเกินไปนะคะ บางคนเนี่ยจะมองที่ผลประโยชน์ค่าตอบแทนสูงๆไว้ก่อน อะไรที่มันได้เงินน้อย คุณอาจจะปฏิเสธ บางทีคุณปฏิเสธเงินน้อยเนี่ย หลายๆครั้งเข้ารวมๆกันแล้วมันมากกว่าเงิน มากกว่าไอ้ งานที่มันเป็นรายได้ก้อนโตอีกนะ เพราะฉะนั้นอย่าดูหมิ่นเงินนะคะ อย่าดูหมิ่นเงินน้อย อย่าด้อยค่าเงินน้อย เพราะฉะนั้นมันจะมีงานจ็อบเล็กจ็อบใหญ่พยายามรับไว้ให้หมด มันจะทำให้คุณมีรายได้ผ่านมือตลอดเวลา แต่ช่วงเดือนมกราคม ราศีมังกรใครที่ก่อนหน้านี้ปี 68 ที่ผ่านมาเศรษฐกิจของคุณอาจจะย่ำแย่หรืออาจจะไม่ดีเดือนมกราคมเนี่ยเริ่มต้นดีเลยทีเดียวนะคะ ใบต่อมาได้ไพ่4ดาบ 4ดาบระวังเรื่องสุขภาพสักนิดนึงสำหรับชาวราศีมังกร ใครที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำทำงานหักโหมมากเกินไป เป็นช่วงจังหวะที่อาจจะมีการเจ็บป่วยอยู่บ่อยๆ แต่ไม่ได้เจ็บป่วยอะไรแบบร้ายแรง มันจะเป็นการเจ็บป่วยตามบางทีอะ ไข้หวัดบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะ ตามธรรมชาติตาม ดินฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นนะช่วงเนี้ยมันน่าจะหนาวแต่มันหนาวแบบไงหนาวแบบร้อนๆอ่ะเดี๋ยวมันก็อากาศเย็นบ้างเดี๋ยวมันก็ร้อนบ้าง ยิ่งอยู่กรุงเทพเนี่ยหนาวอยู่2วัน3วันไปละร้อนละนะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เราเป็นหวัดอยู่บ่อยๆ มันก็อาจจะเจ็บป่วยได้จากบางคนเจ็บป่วยเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ บางคนเจ็บป่วยเพราะว่า เกี่ยวกับเรื่องอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ ใบต่อมาได้ไพ่3ไม้เท้า3ไม้เท้าช่วงเดือนมกราคมเนี่ยราศีมังกรไม่ค่อยได้อยู่ติดที่มีเกณฑ์เดินทางอยู่บ่อยๆ แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่คิดอยากจะเปลี่ยนงานใหม่นะ กำลังมองหาโอกาสดีๆที่จะเข้ามา ถ้าได้โอกาสดีๆเข้ามาเมื่อไหร่คุณเปลี่ยนแน่นอน ช่วงนี้เป็นช่วงลังเลว่าจะอยู่ที่เดิมหรือจะไปที่ใหม่ดี ยังตัดสินใจไม่ถูก แต่ถ้าเกิดที่ใหม่เขาให้ค่าตอบแทนที่ดีกว่า คุณไปแน่นอนนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยมีเกณฑ์ของการที่อยากจะเปลี่ยนงานใหม่ อยากจะเปลี่ยน ที่ใหม่ ใบต่อมาได้ไพ่หนึ่งถ้วย <coughs> ไพ่หนึ่งถ้วยเขาบอกว่า ในช่วงมกราคมนี้ชาวราศีมังกรมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์กับทุกเพศทุกวัย เป็นคนที่เซนซิทีฟง่าย อ่อนไหวง่าย เชื่อคนง่าย คล้อยตามง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังอารมณ์ของตัวเราหน่อย การอ่อนไหวง่ายเนี่ย มันจะทำให้เราหนึ่งเราถูกหลอกง่ายด้วยสองนะ มันจะทำให้เราบางทีคิดไปเองมโนไปเองจากอารมณ์ที่อ่อนไหว เดี๋ยวคนนู้นยุที เดี๋ยวคนนี้ยุทีก็จะอ่อนไหวตาม แต่เป็นช่วงของการที่เรียกว่าคุณจะมีความสุขได้นะ จากการที่ เรามีกฎมีระเบียบกับตัวเราเอง รู้จักวางแผนนะคะ ในการดำเนินชีวิต อะไรก็ตามที่คิดว่ามันไม่ดีเราก็อย่าเข้าไปยุ่ง หรือบางคนอาจที่จะอยากเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ เมื่อได้เปลี่ยนแล้วคุณก็จะมีความสุขสำหรับบางคน หรือบางคนอาจที่จะไม่อยากอยู่กับที่อยากจะออกไปทำงาน ออกไปเจอโลกกว้างออกไปสู่สังคม ในช่วงเดือนมกราคมนี้คุณจะได้ออกสู่สังคม จะพบปะเจอผู้คนมากขึ้น แล้วทำให้ตัวคุณมีความสุขมากขึ้นด้วย ใบต่อมาได้ไพ่ Empress นะคะ ไพ่ Empress ในที่นี้เขาบอกว่า ชาวราศี ขออภัยค่ะ ไพ่ Temperance ไม่ใช่ Empress นะคะ ไพ่ Temperance Temperance บอกถึง การเปลี่ยนแปลง เห็นไหมดวงมันขึ้นมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว ในช่วงของเดือนมกราคมเนี้ย โดยเฉพาะชาวราศีมังกรในช่วงประมาณ <coughs> หลังวันที่ 20 ไปแล้ว จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงองค์กรโยกย้ายองค์กรต่างๆ บางคนอาจจะเปลี่ยนงานใหม่ บางคนอาจจะเปลี่ยนแนวการทำธุรกิจใหม่ๆนะคะ หรือบางคนอาจจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจากบางคนที่โสดอยู่ก็จะมีคู่ หรืออาจจะแต่งงานเกิดขึ้น เป็นช่วงที่จังหวะที่มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ไม่ได้แย่ลงนะ บางคนอาจจะถูกโยกย้ายไปตรงโน้นตรงนี้แล้วมีความรู้สึกเครียดไม่สบายใจ มันต้องแย่แน่ๆเลยไม่ดีแน่ๆเลยแต่เปล่าพอ ย้ายไปแล้วกลับกลายเป็นว่าดีมากกว่าที่เดิม ใบต่อมาได้7ถ้วย7ถ้วยเขาบอกว่าเป็นช่วงของการที่เรียกว่า อย่าคิดมาก อย่าฟุ้ง อย่าคิดเยอะคิดไปเองนะคะ เป็นช่วงที่บางทีเราอาจจะมีความเครียด หรือเราอาจที่จะคิดนู่นคิดนี่คิดเยอะแล้วจะทำให้เราเครียดได้7ถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่าบางคนโครงการในสมองเยอะเหลือเกิน อยากทำนู่น อยากทำนี่ อยากทำนั่น อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมแต่คุณได้แต่คิด แต่ไม่ลงมือทำมันจะไม่ประสบความสำเร็จนะ เพราะมันแค่อยู่ในความคิด แต่ถ้าคุณหยิบจับอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่เราคิดว่าอันเนี้ยมันถนัดที่สุด เอามาลงมือทำดูก่อน แล้วค่อยคิดทำอย่างอื่นต่อๆไป ในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ยคนโสดก็บอกได้เลยว่ามีเสน่ห์มากจะมีคนเข้ามาหลากหลายให้คุณเลือกเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คุณจะตัดสินใจว่าคุณจะเลือกแบบไหนที่เราชอบแบบไหนที่ศีลเสมอกันแต่ถามว่าในช่วงของเดือนมกราคมความรักมันจะดีไหมจริงๆมันมีการที่เราจะเจอคนที่บางคนเนี่ยมีคนคุยอยู่แล้วก็อาจที่จะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนคู่เกิดขึ้นคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณเจอคนใหม่ที่ดีกว่าคนนี้โอเคกว่าแล้วมีโอกาสลงเอยกันได้นะคะ <coughs> ใบต่อมา ราชินีถ้วย ราชินีถ้วยเขาบอกว่าโอ้พร้อมเต็มที่นะสำหรับใครที่โสดอยู่พร้อมเต็มที่ที่จะแต่งงานราชินีถ้วยบอกถึงการที่เรียกว่าถ้าคุณทำงานคุณต้อง รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้าปกครองลูกน้องก็ต้องปกครองด้วยการที่ใช้พระคุณมากกว่าพระเดชจะเป็นการซื้อใจลูกน้องให้อยู่กับเราได้นานทำงานกับเราด้วยความซื่อสัตย์ได้ถ้าคุณใช้แต่ อย่าใช้แต่พระเดชต้องใช้พระคุณพูดผิดซะอีกนะขออภัยคุณต้องใช้พระคุณมากกว่าพระเดชถ้าคุณใช้พระเดชเอาแต่ดุด่าว่ากล่าวไม่เคยชื่นชมเลยลูกน้องจะอยู่กับเราไม่ทนมันก็จะมีการเปลี่ยนลูกน้องอยู่บ่อยๆแต่ถ้าคุณใช้พระคุณด้วยการที่เรียกว่าชื่นชมเขาอะไรที่มันทำแล้วเสร็จตรงตามเวลาหรือเสร็จก่อนเวลาอาจจะมีโบนัสเล็กๆน้อยๆให้เป็นของรางวัลจะทำให้เขาเนี่ยเหมือนเป็นการซื้อใจ ทำให้เขาทำงานกับเราแบบโอ้โหเอาเป็นเอาตายได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมันต้องรู้จักวางแผนในการที่จะปกครองคนแล้วจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานบริษัทก็จะมีลูกน้องซื่อสัตย์ต่อคุณใบสรุปใบสุดท้ายนะคะใบสุดท้ายได้ เด็กไม้เท้าเด็กไม้เท้าในช่วงของเดือนมกราคมเนี่ย หนึ่งแล้วนะมีเสน่ห์สองคุณเป็นคนพูดเก่งคุยเก่ง มีวาทศิลป์ในด้านการพูดคำพูดคำจาของคุณเนี่ยหนึ่งต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวให้น่ารักเข้าไว้กับทุกเพศทุกวัยมันจะทำให้คุณเนี่ยเข้ากับคนได้ง่ายและมีโอกาสดีๆเข้ามาและมีคนพร้อมที่จะสนับสนุนคุณนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคือคิดว่าจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้เด็กไม้เท้าในที่นี้เขาบอกว่าทำแล้วสำเร็จนะ สำเร็จก็จริงแต่ว่า ต้องบอกก่อนว่าในคำว่าเด็กไม้เท้าเนี่ยคุณจะถูกมองว่ามีนิสัยเหมือนเด็ก ดังนั้นน่ะเราจะต้องเป็นคนที่อ่อนนอกแต่ต้องแข็งใน ถ้าเราทั้งอ่อนนอกทั้งอ่อนในนะมันจะทำให้เราถูกหลอกได้ง่ายแต่ด้วยความเก่งของคุณทั้งพูดเก่งทั้งความคิดความอ่านทั้งการตัดสินใจดีเลยทีเดียว ดังนั้นน่ะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากด้วยไม่ใช่ว่า ทำตัวเป็นเด็กแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคนรักเราแล้วเราจะจิตใจเราก็อ่อนไหวเป็นเด็กไปเลย อันนี้จะถูกหลอกง่าย เรามาดูมาดามจะใช้ไพ่เมเจอร์ในการ สรุปปิดท้าย3ใบนะคะ มาดูว่าไพ่เมเจอร์จะบอกอะไรบ้าง ไพ่ใบแรกได้ Wheel of Fortune ไพ่ใบที่2ได้ ไพ่ Death ไพ่ใบสุดท้ายได้ Hermit ไพ่สรุปปิดท้ายบอกว่า Wheel of Fortune อีกแล้วนะ ทำอะไรก็ตามเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ มีเกณฑ์ของการที่ใครที่ปี68อะย่ำแย่มา ปี69เนี่ยชีวิตจะพลิกฟื้นนะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่ต้องบอกก่อนนะ ใครที่ปี68มันดีนะ ปี69อาจที่จะ ผิดหวังสักหน่อยนะคะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก แต่ถ้าปี68ย่ำแย่มาปี69ชีวิตจะพลิกฟื้น สิ่งที่สำคัญต้องทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา และค่อยๆเป็นค่อยๆไป อย่าใจร้อนว่าอุ๊ยทำปุ๊บมันจะต้องปังปั๊บมันจะต้อง บูมเลย มันจะต้องได้เงินก้อนโตมันไม่ใช่แบบนั้น มันเป็นความสำเร็จที่ค่อยเป็นค่อยไป และคุณจะต้องทำอะไรด้วยความพิถีพิถัน คิดให้รอบคอบ มีกฎเกณฑ์ มีการวางแผนในการทำงานให้ดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วที่สำคัญเลยสำหรับชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกร คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามคุ้มครองคุณอยู่ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามสวดมนต์ไหว้พระบ้าง ระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาตามคุ้มครองเราด้วย แล้วมันจะยิ่งส่งผลดีให้กับตัวคุณ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะคะ ชาวราศีมังกรใครที่คิดการใหญ่มีโอกาสที่จะพังได้นะ แต่ถ้าใครที่เริ่มต้นจากเล็กไปหาใหญ่แล้วค่อยๆศึกษาเรียนรู้จากสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำใหม่ๆ คุณถึงจะประสบความสำเร็จ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ สำหรับบางคนนะ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ หรือใครที่สุขภาพหรือใครที่อายุเยอะแล้วต้องพูดงี้ใครที่อายุเยอะแล้วไปตรวจสุขภาพไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพบ้าง ระวังโรคแบบ ระวังอาจจะมีโรค ประจำตัวที่มาจากทางกรรมพันธุ์หรือโรคเรื้อรังแบบรักษาไม่หายรักษายากอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจและโรคมะเร็งอาจจะมีเกิดขึ้นได้ในบางคน ระวังการพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ช่วงของเดือนมกราคมนี้ถ้าถามถึงเรื่องความรัก ชาวราศีมังกรอาจจะพบรักกับชาวต่างชาตินะ หรือถ้าใครที่ มีคนรักอยู่แล้วนะคะใครที่มีคนรักอยู่แล้ว อาจจะรักเก่าอาจจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง แล้วจะได้พบรักใหม่ที่ถูกใจมากกว่า ในช่วงเดือนมกราคม บางคนอาจจะโอ้โหพูดคุยกันมานานแล้ว ไม่ขอแต่งงานสักที บางสิ่งบางอย่างก็ใช้ความอดทนในการที่จะ ประคับประคองเพื่อที่จะเป็นแฟนกันจะต้องลงเอยกันอายเขาคบกันมานานแล้ว แต่มันถึงเวลาถ้ามันไม่ใช่นะ มันก็จะปุบปับเลิกกันได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น เราเอาตามที่เรารู้สึกว่า อะไรที่มันต้องทนเนี่ย มันจะไม่สามารถทนไปได้ตลอดนะ เพราะมันถ้าอยู่ด้วยกันแล้วอะอยู่ด้วยความใช้คำว่าทนเนี่ย คุณจะมีขีดจำกัดของความอดทน แต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วแบบทำตัวได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องมีใครทนใคร คุณจะอยู่กันได้ตลอดชีวิตนะคะ จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมังกร หรือลัคนามังกรแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ